หลังจากหยุดผลิตไป2 ทศวรรษผู้ผลิตรถยนต์รายนี้ได้กลับมาอีกครั้งด้วยรถยนต์รุ่นใหม่ Moskvich 3 ซึ่งผลิตขึ้นที่โรงงานเรโนเดิมใกล้กรุงมอสโก ลืมทุกสิ่งที่คุณคิดว่ารู้เกี่ยวกับการแข่งขัน รถยนต์ไฟฟ้าระบบออโตไพลอตสุดล้ำของเทสลาและแบตเตอรี่สุดหรูของ BYD ไปได้เลย เพราะทั้งหมดนั้น อาจกำลังจะถูกบดบังรัศมีไปหมด จากมุมที่หนาวเย็นและห่างไกลของโลกรัสเซีย เพิ่งประกาศข่าวสำคัญ ที่อาจเปลี่ยนแปลงทิศทางของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าไปอย่างสิ้นเชิง ไม่มีการโฆษณาเกินจริง ไม่มีคำสัญญาที่เกินจริง มีเพียงการปฏิวัติอย่างเงียบๆ โลกของรถยนต์ไฟฟ้าถูกครอบงำโดยบริษัทอย่างซิลิคอนแวลลีย์และจีนมา โดยตลอดแต่ตอนนี้รัสเซียกำลังจะเขียนกฎใหม่ และเชื่อผมเถอะคุณจะต้องตั้งใจดูให้ดีมามืด พร้อมที่จะลงสนามแล้วตลอดหลายปีที่ผ่านมา การแข่งขันในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของโลกถูกกำหนดโดยผู้เล่นรายใหญ่เพียงไม่กี่รายได้แก่เทสลา BYD ริเวียและอีกไม่กี่ราย บริษัทเหล่านี้สร้างความฮือฮาด้วยการเคลื่อนไหวที่กล้าหาญเทคโนโลยีใหม่ ที่สะดุดตาและยานยนต์แห่งอนาคต เมื่อพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าทุกคนรู้จักชื่อเหล่านี้ แต่ภายใต้เสียงดังอึกทึกของซิลิคอนแวลลีย์และจีนนั้นมีบางสิ่งบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ ผู้ผลิตรถยนต์ในรัสเซียซึ่งจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้เป็นประเทศที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในด้านการส่งออกเทคโนโลยีขั้นสูง ได้เปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าไปตลอดกาลในขณะที่ความสนใจของโลก หันไปที่ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติใหม่ของเทสลาและเทคโนโลยีแบตเตอรี่ล้ำสมัยของ BYD รัสเซียกำลังสร้างบางสิ่งบางอย่างที่อาจสั่นสะเทือนอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด นั่นก็คือ Moskvich 3e ชื่อที่คนนอกรัสเซียไม่ค่อยรู้จักแต่ในไม่ช้าอาจจะกลายเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย เป็นเวลาหลายปีที่รัสเซียเป็นรองในโลกของรถยนต์ไฟฟ้าหลายคนถึงกับคิดว่าประเทศนี้ไม่มีอะไรจะนำเสนอในตลาดนี้เลย เพราะรัสเซียเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะประเทศแห่งอุตสาหกรรมหนักฤดูหนาวที่หนาวจัดและรถยนต์อย่างลอเดอร์ซึ่งทนทานแต่ล้าสมัย แต่ถ้าเราบอกคุณว่าในเงามืดรัสเซียกำลังสร้างรถยนต์ไฟฟ้าที่สามารถแข่งขันกับแบรนด์อย่างเทสลาและ BYD ได้ และยังมอบสิ่งที่บริษัทเหล่านั้นทำไม่ได้นั่นก็คือราคาที่เข้าถึงได้จริงคุณอาจสงสัยว่าทำไมคุณถึงควรสนใจรถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตในรัสเซีย นี่คือประเด็นสำคัญ Moskvich ไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดาธรรมดาคันหนึ่ง มันเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จของคนตัวเล็กตัวน้อย ที่สามารถผงาดขึ้นมาจากที่ที่ไม่คาดคิด และท้าทายยักษ์ใหญ่ของโลกได้ Moskvich 3e ไม่ใช่แค่การบ่งบอกถึงอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้น นี่เป็นการย้ำเตือนอย่างชัดเจนว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ไม่ได้เป็นของกลุ่มชนชั้นสูงเพียงไม่กี่กลุ่มเท่านั้น อันที่จริง Moskvich 3e อาจเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นมานานในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า นั่นคือรถยนต์ราคาแพงที่ตอบสนองเฉพาะกลุ่มคนร่ำรวยเท่านั้น ก่อนที่จะลงลึกในรายละเอียด เราควรปูพื้นฐานก่อน เมื่อพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าโดยทั่วไป เรามักหมายถึงรถยนต์ไฮเทคสมรรถนะสูงเช่น Tesla Model S หรือ BYD Dolphin รถยนต์เหล่านี้มักมีราคาสูง และมุ่งเป้าไปที่กลุ่มคนร่ำรวยพวกมันมีเทคโนโลยี ล้ำสมัยดีไซน์สวยงาม และระยะทางการวิ่งที่ยาวนาน แต่ก็มีข้อเสียอยู่รถยนต์เหล่านี้มักมีราคาแพงเกินไปสำหรับผู้บริโภคทั่วไป โดยเฉพาะในตลาดเกิดใหม่ ซึ่งราคารถยนต์เหล่านี้อาจซื้อบ้านได้ทั้งหลัง ความย้อนแย้งก็คือแม้จะมีเทคโนโลยีและนวัตกรรมล้ำสมัย แต่รถยนต์ไฟฟ้ากลับไม่สามารถตอบสนองเกณฑ์ง่ายๆข้อหนึ่งได้นั่นคือราคาที่ผู้บริโภคทั่วไปสามารถซื้อได้ แล้วอยู่ๆ Moskvich 3e ก็ปรากฏตัวขึ้น ไม่มีพิธีรีตองไม่มีงานแถลงข่าวใหญ่โตมีเพียงการประกาศอย่างเงียบๆที่สร้างความฮือฮาไปทั่วอุตสาหกรรมผู้ผลิตรถยนต์ชาวรัสเซียประกาศว่ากำลังจะนำรถ SUV ไฟฟ้าที่ออกแบบมาเพื่อคนทั่วไปออกสู่ตลาด รถยนต์ที่ไม่ใช่แค่เน้นฟีเจอร์หรูหราหรือระบบขับขี่อัตโนมัติแต่เน้นความใช้งานได้จริงความน่าเชื่อถือ และที่สำคัญที่สุดคือราคาที่จับต้องได้แต่ Moskvich ทำได้อย่างไรถึงสร้างรถยนต์ที่เทียบเท่า หรือเหนือกว่ารถยนต์ไฟฟ้าจากยักษ์ใหญ่ระดับโลก อันดับแรกพวกเขาเน้นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนทั่วไปนั่นคือ รถยนต์ที่ใช้งานได้จริง โดยไม่ทำให้คุณต้องเสียเงินมากมาย ตัวอย่างเช่น Tesla มักจะเน้นกลุ่มลูกค้า high-end ที่เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี รถยนต์ของพวกเขามีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมาย แต่ราคาก็สูงตามไปด้วยโมเดล 3 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในรถยนต์ราคาประหยัดของ Tesla ก็ยังมีราคาขายปลีกสูงกว่า 40,000 ดอลลาร์ และหากคุณต้องการ Tesla ที่มีฟีเจอร์พิเศษครบครัน เช่นระบบขับขี่อัตโนมัติเต็มรูปแบบคุณก็ต้องจ่ายเพิ่มอีกมาก นอกจากนี้ยังมีBYDผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติจีน ที่ขึ้นชื่อเรื่องเทคโนโลยีแบตเตอรี่ และรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับตลาดมวลชนแม้ว่าBYDจะก้าวหน้าไปมากในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่ราคาไม่แพง แต่ราคาก็ยังคงสูงกว่าที่คนส่วนใหญ่ยินดีจ่ายรถยนต์BYDทั่วไปอาจมีระยะทางการวิ่งที่ดีกว่าหรือชาร์จได้เร็วกว่าแต่ราคาก็ไม่ได้เหมาะสมกับผู้บริโภคทั่วไปเสมอไป ในตลาดเกิดใหม่ที่มีระดับรายได้ต่ำกว่ากลยุทธ์การกำหนดราคาแบบนี้ จึงใช้ไม่ได้ผลนี่คือที่มาของ Moskvich 3e รถ SUV ไฟฟ้าที่พัฒนาและผลิตในรัสเซียมีราคาต่ำกว่าคู่แข่งอย่างเห็นได้ชัด โดยไม่ลดทอนประสิทธิภาพหรือระยะทางการวิ่ง ด้วยราคาเริ่มต้นที่ประมาณครึ่งหนึ่งของราคา Tesla Model 3 หรือ BYD Dolphin รถยนต์ไฟฟ้า Moskvich 3e มีระยะทางการวิ่งที่น่าประทับใจถึง 400-500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ซึ่งเทียบเท่ากับรถยนต์ไฟฟ้าที่ดีที่สุดบางรุ่น แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ในขณะที่ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอื่นๆ มักจะเพิ่มคุณสมบัติที่มีราคาแพงเช่น ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ หรือภายในที่หรูหรา Moskvich กลับมุ่งเน้นไปที่การสร้างรถยนต์ที่ใช้งานได้จริง มันเรียบง่ายแข็งแรงและได้รับการออกแบบ โดยมีเป้าหมายเดียว ในใจนั่นคือการมอบรถยนต์ไฟฟ้าที่เชื่อถือได้ และราคาไม่แพง ซึ่งทุกคนสามารถขับได้ ไม่ว่าพวกเขาจะอาศัยอยู่ที่ไหน นี่คือความอัจฉริยะที่เงียบๆของรัสเซียในขณะที่ประเทศอื่นๆ มุ่งเน้นไปที่การเพิ่มคุณสมบัติที่ไม่จำเป็นหรือสร้างรถยนต์สำหรับคนร่ำรวย รัสเซียกลับถอยกลับไปหนึ่งก้าวและถามว่าผู้คนต้องการอะไรในรถยนต์ไฟฟ้าจริงๆ คำตอบไม่ใช่เทคโนโลยีขับขี่อัตโนมัติ หรือระบบความบันเทิง มันคือรถยนต์ที่พาคุณจากจุด A ไปยังจุด B ได้อย่างปลอดภัย และเชื่อถือได้ พร้อมระยะทางที่เพียงพอสำหรับการเดินทางไกล โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากเกินไป และนั่นคือสิ่งที่ Moskvich 3e มอบให้ได้อย่างแท้จริง ผลกระทบของเรื่องนี้มีมากมายมหาศาล เรากำลังจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าจากรถยนต์หรูระดับ high-end ไปสู่รถยนต์ที่ผลิตขึ้นเพื่อคนทั่วไป Moskvich 3e อาจกลายเป็นมาตรฐานสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่ราคาไม่แพงบังคับให้คู่แข่ง ต้องคิดใหม่ เกี่ยวกับโมเดลธุรกิจทั้งหมดของตน เมื่อผู้บริโภคในตลาดเกิดใหม่ เริ่มเห็นคุณค่าของรถยนต์ไฟฟ้าที่ราคาไม่แพงและตอบสนองความต้องการพื้นฐานของพวกเขา ความต้องการตัวเลือกที่ใช้งานได้จริงมากขึ้น ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ด้วยสูตรที่พลิกโฉมวงการของ Moskvich เรียบง่ายราคาไม่แพงและเชื่อถือได้ บริษัทอย่าง Tesla และ BYD จะยังคงครองตลาดต่อไปได้หรือไม่หรืออนาคตของรถยนต์ไฟฟ้ากำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางใหม่ทั้งหมด รถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็นต้องโอ้อวดเมื่อคุณนึกถึงรถยนต์ไฟฟ้าล้ำสมัย ในตลาดปัจจุบันคุณนึกถึงอะไร อาจไม่ใช่คำว่าเรียบง่ายแต่รถยนต์ไฟฟ้าที่มีชื่อเสียงที่สุดมักจะโอ้อวดเทคโนโลยีที่ฉูดฉาดหน้าจอที่เพรียวบางและอุปกรณ์ไฮเทคแห่งอนาคตที่บางครั้งดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์มากกว่าผลิตภัณฑ์ในโลกแห่งความเป็นจริง แต่ถ้าผมบอกคุณว่าความเรียบง่ายอาจเป็นสิ่งที่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าต้องการล่ะ ขอแนะนำ Moskvich 3e รถ SUV ไฟฟ้าที่พิสูจน์ให้เห็นว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีลูกเล่นมากมายเพื่อสร้างสิ่งที่ใช้งานได้ดีในขณะที่ Tesla และผู้ผลิตรายใหญ่อื่นๆกำลังยุ่งอยู่กับการผลักดันฟีเจอร์ขับขี่อัตโนมัติ แอปพลิเคชัน ที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง และแผงควบคุมแบบสัมผัส Moskvich กลับเลือกใช้วิธีที่แตกต่างออกไปพวกเขาไม่ได้พยายามทำให้คุณตื่นตาตื่นใจด้วยความซับซ้อน หรือล่อใจคุณด้วยลูกเล่นต่างๆ แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับผู้ขับขี่อย่างแท้จริงคือความน่าเชื่อถือราคาที่เหมาะสม และเทคโนโลยีที่ใช้งานง่าย ซึ่งตอบสนองวัตถุประสงค์โดยไม่ทำให้สิ่งต่างๆ ซับซ้อน โดยไม่จำเป็นลองพิจารณารถยนต์ไฟฟ้าที่เราคุ้นเคยกันดีเช่น Tesla Model S Model 3 และแม้แต่รถยนต์ไฟฟ้าของ BYD แม้ว่ารถยนต์เหล่านี้จะน่าประทับใจอย่างไม่ต้องสงสัย แต่เสน่ห์ของมันอยู่ที่ฟีเจอร์ไฮเทคมากมาย ซึ่งหลายอย่างไม่จำเป็นสำหรับผู้บริโภคทั่วไป ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ ระบบนำทางอัจฉริยะ และระบบมัลติมีเดียที่ครบครันฟังดูน่าทึ่งบนกระดาษแต่ในความเป็นจริงแล้ว มันให้ประโยชน์อะไรบ้างบนท้องถนน มันกลับทำให้เสียสมาธิมากขึ้น มีโอกาสที่จะเกิดปัญหามากขึ้น และแน่นอนว่า ราคาก็สูงขึ้น ตามไปด้วยแต่ Moskvich ได้พลิกโฉมเรื่องนี้อย่างเงียบๆ ด้วยการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป Moskvich 3e จึงยังคงเน้นความใช้งานได้จริงเป็นหลัก รถคันนี้มีคุณสมบัติที่ทนทาน และภายในที่เรียบง่ายสะอาดตาแผงหน้าปัดไม่รกไปด้วยหน้าจอไม่มีการใช้งานเทคโนโลยีที่มากเกินไป ออกแบบมาเพื่อผู้ที่ต้องการเดินทางจากจุด A ไปจุด B โดยไม่ต้องถูกรบกวน ด้วยฟีเจอร์หรูหราที่ไม่ได้เพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตประจำวัน ไม่ใช่เรื่องของการโอ้อวดแต่เป็นเรื่องของการทำในสิ่งที่สำคัญแนวคิดแบบมินิมอลของ Moskvich 3e ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ด้านเทคโนโลยีเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการออกแบบด้วย นี่คือรถยนต์ที่สร้างมาเพื่อความทนทาน โดยไม่คำนึงถึงกระแสแฟชั่นที่ฉูดฉาด ในปัจจุบันรูปลักษณ์ภายนอกโดดเด่น ด้วยเหลี่ยมมุมที่ออกแบบมาเพื่อดึงดูดความสนใจ ไม่ใช่ด้วยรายละเอียดที่ไม่จำเป็นแต่ด้วยความแข็งแกร่งอย่างแท้จริง ในตลาดที่มักหมกมุ่นกับการทำให้รถยนต์ดูทันสมัย ล้ำยุค Moskvich 3e กลับมุ่งเน้นไปที่การขับขี่บนท้องถนนประสิทธิภาพ และการตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ ในชีวิตประจำวัน นั่นเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยได้เห็นในตลาดรถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์ ที่ไม่จำเป็นต้องโฆษณาคุณค่าของมัน มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ นี่คือแนวทางที่ตรงไปตรงมาสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งอาจกลายเป็นมาตรฐานทองคำสำหรับสิ่งที่ผู้คนต้องการในรถยนต์ในอนาคตอันใกล้นี้ Moskvich 3e ไม่ได้พยายามจะเป็นทุกอย่างสำหรับทุกคนมันชัดเจนตรงไปตรงมา และออกแบบมาสำหรับคนที่ให้ความสำคัญกับความใช้งานได้จริง และความน่าเชื่อถือเหนือสิ่งอื่นใดแล้วนี่บอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้า เมื่อตลาดเติบโตเต็มที่เราจะยังคงเห็นผู้ผลิตจำนวนมากขึ้น เรื่อยๆผลักดันรุ่นที่เน้นเทคโนโลยีขั้นสูง และมีราคาสูงขึ้นหรือไม่ หรืออนาคตจะมีอยู่สำหรับรถยนต์ที่เน้นเฉพาะสิ่งที่เราต้องการจริงๆ หาก Moskvich สามารถพิสูจน์คุณค่าของมันด้วยแนวทางที่เรียบง่ายนี้ได้ มันจะบังคับให้ทั้งอุตสาหกรรมต้องคิดใหม่ เกี่ยวกับวิธีการสร้างและกำหนดราคารถยนต์ไฟฟ้าหรือไม่ จะเป็นอย่างไรหากอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้อยู่ที่คุณสมบัติที่ฉูดฉาด แต่เป็นรถยนต์ที่ใช้งานได้จริง โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ รถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็นต้องโอ้อวดรถยนต์ไฟฟ้ากลายเป็นคำพ้องความหมายกับคุณสมบัติไฮเทคและหรูหรา ไม่ว่าจะเป็นระบบออโตไพลอตสุดล้ำของเทสลาหรือภายในที่ดูหรูหราของบิดดอลฟิน รถยนต์เหล่านี้ล้วนบ่งบอกถึงอนาคตแต่ท่ามกลางการแข่งขันทางเทคโนโลยีที่รวดเร็วนี้บริษัทหนึ่งกลับเลือกเส้นทางที่แตกต่างออกไปนั่นคือ Moskvich เมื่อมีการประกาศเปิดตัว Moskvich 3e มันไม่ใช่แค่รถยนต์อีกคันที่สัญญาว่าจะมาพร้อมเทคโนโลยีล่าสุดเท่านั้น แต่เป็นรถยนต์ที่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ทรงคุณค่ามากกว่านั่นคือ ความเรียบง่ายและความน่าเชื่อถือตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเต็มไปด้วยอุปกรณ์ไฮเทค และเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง แต่รถยนต์รุ่นใหม่ของ Moskvich กลับสร้างความแตกต่างอย่างชัดเจน อนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องซับซ้อน ในยุคที่แม้แต่รถยนต์พื้นฐานก็ยังมีระบบสารบันเทิงที่ซับซ้อน ระบบจอดรถอัตโนมัติ และเทคโนโลยีขับขี่อัตโนมัติขั้นสูง Moskvich จึงตัดสินใจตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปและมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญจริง ๆ ประสบการณ์การขับขี่นี้อาจฟังดูเป็นแนวทางที่แปลกประหลาดในโลกที่ทุกคนดูเหมือน จะกำลังไล่ล่าหาความก้าวหน้าครั้งใหญ่ครั้งต่อไปแต่ลองคิดดูสิ คุณจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะในรถของคุณบ่อยแค่ไหนกันแน่ แน่นอนว่าระบบออโตไพลอตนั้น น่าประทับใจแต่คุณต้องละมือจากพวงมาลัยบ่อยแค่ไหน ถึงจะใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีกี่คนที่ได้รับประโยชน์อย่างแท้จริงจากรถที่จอดเองได้ หรือแผงหน้าปัดที่เต็มไปด้วยข้อมูลที่คุณแทบไม่เคยดูเลย นี่คือความอัจฉริยะของ Moskvich พวกเขาเน้นที่พื้นฐาน และสร้างรถยนต์ที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคทั่วไป ไม่ใช่แค่ผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีเท่านั้น รถยนต์รุ่น 3e มีดีไซน์เรียบง่ายเน้นความมินิมอล พร้อมการจัดวางที่ใช้งานง่าย ไม่ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกสับสนกับเทคโนโลยีที่ซับซ้อน ปุ่มควบคุมเข้าใจง่ายแผงหน้าปัดไม่รก และประสบการณ์การขับขี่ตรงไปตรงมา แทนที่จะใส่ลูกเล่นที่ไม่จำเป็น Moskvich นำเสนอรถยนต์ที่พาคุณจากจุด A ไปยังจุด B ได้อย่างราบรื่น ปราศจากสิ่งรบกวน หรือความซับซ้อน แนวทางนี้ถือว่าสดใหม่เป็นพิเศษ ในบริบทของตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งมักถูกกล่าวหาว่า ทำให้สิ่งต่างๆซับซ้อนเกินไปในนามของนวัตกรรม ลองนึกถึง Tesla และ BYD ที่นำพาอุตสาหกรรมด้วยคุณสมบัติมากมาย ซึ่งแม้ว่าคุณสมบัติเหล่านี้จะล้ำสมัยอย่างแน่นอน แต่ก็มักมาพร้อมกับราคาที่สูง Tesla เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติที่ล้ำสมัย ซึ่งแม้จะน่าประทับใจแต่ก็มักไม่จำเป็นสำหรับผู้ขับขี่ส่วนใหญ่ หัวใจสำคัญของรถยนต์เหล่านี้คือราคาที่สูงขึ้นอย่างมาก เนื่องจากคุณสมบัติขั้นสูงต่างๆ ทำให้ราคาสูงขึ้นจนมีเพียงกลุ่มผู้บริโภคเฉพาะกลุ่มเท่านั้น ที่สามารถซื้อได้แต่ Moskvich ไม่ได้ต้องการสร้างความประทับใจด้วยอุปกรณ์ไฮเทคต่างๆ แต่ 3e เน้นไปที่การมอบสิ่งที่ผู้ขับขี่ส่วนใหญ่ ต้องการนั่นคือรถยนต์ไฟฟ้าที่เชื่อถือได้ราคาไม่แพงและไม่ over present หรือต่ำกว่าที่สัญญาไว้ ในยุคที่ผู้คนกำลังดิ้นรนเพื่อหาเลี้ยงชีพ โดยเฉพาะในตลาดเกิดใหม่ สิ่งที่ใครๆ ก็ไม่อยากได้เลยก็คือรถยนต์ราคา 60,000 ดอลลาร์ที่มีฟีเจอร์ล้ำสมัยมากมายที่พวกเขาจะไม่ได้ใช้เลยสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการและสิ่งที่ Moskvich มอบให้ ก็คือรถยนต์ไฟฟ้าที่สร้างขึ้น เพื่อการใช้งานในชีวิตจริงหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้ Moskvich 3e โดดเด่นก็คือราคาที่จับต้องได้รถคันนี้มีราคาเพียงเศษเสี้ยวของราคาที่คุณต้องจ่ายสำหรับรถยนต์ Tesla หรือ BYD ที่มีสเปคเทียบเท่ากัน และนี่คือประเด็นสำคัญแม้จะมีราคาที่ต่ำกว่าแต่ 3e ก็ไม่ได้ลดทอน คุณภาพ หรือสมรรถนะลงเลยมันไม่ใช่รถราคาถูก เป็นรถยนต์ราคาประหยัดที่คุ้มค่ามากวิ่งได้ไกล 400-500 กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง จึงเพียงพอต่อความต้องการขับขี่ในชีวิตประจำวันผลิตจากวัสดุคุณภาพสูง มอบประสบการณ์การขับขี่ที่แข็งแกร่ง โดยปราศจากสิ่งรบกวน จากเทคโนโลยีมากเกินไป ความเรียบง่ายนี้ยังขยายไปถึงภายในรถ ซึ่งได้รับการออกแบบ โดยคำนึงถึงการใช้งานจริงเช่นเดียวกัน ไม่มีแผงหน้าปัดที่ฉูดฉาด พร้อมไฟส่องสว่าง หรือหน้าจอสัมผัสที่ต้องอ่านเมนูหลายขั้นตอน เพื่อปรับการตั้งค่าพื้นฐาน แต่การจัดวางนั้นใช้งานง่าย วัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารมีความทนทานทำความสะอาดง่าย และผลิตมาเพื่อทนต่อการสึกหรอจากการใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยสรุปแล้วมันคือรถยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยไม่ต้องยุ่งยากมากนัก ความเรียบง่ายไม่ได้หยุดอยู่แค่การออกแบบหรือภายในรถเท่านั้น วิธีการขับขี่ก็เรียบง่ายเช่นกัน Moskvich 3e ไม่ได้มุ่งเน้นที่จะเป็นรถยนต์สมรรถนะสูง ที่มีอัตราเร่งที่รวดเร็ว หรือการเข้าโค้งที่เฉียบคม แต่ได้รับการออกแบบมาให้ขับขี่ง่าย และสะดวกสบายสำหรับทุกคนที่ต้องการพาหนะที่เชื่อถือได้ การควบคุมรถตอบสนองได้ดีพวงมาลัยนุ่มนวล และระบบกันสะเทือนถูกสร้างมาให้รับมือกับถนนทุกประเภท ตั้งแต่ถนนในเมืองไปจนถึงทางหลวงชนบท แต่บางทีองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดของปรัชญาการออกแบบของ Moskvich ก็คือความสามารถในการใช้งานในสภาพแวดล้อมจริงในขณะที่ Tesla และรถยนต์ไฟฟ้าหรูอื่นๆ มักได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงถนนที่เรียบและได้รับการดูแลอย่างดีแต่ Moskvich 3e พร้อมรับมือกับสภาพแวดล้อมทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการขับขี่บนถนนที่ปกคลุม ด้วยหิมะหรือถนนลูกรังในชนบท 3e ก็พร้อมรับมือได้ทั้งหมด และสมรรถนะที่ทนทานนี้ไม่ใช่แค่คุณสมบัติหรูหราแต่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้ขับขี่หลายคน โดยเฉพาะในประเทศอย่างรัสเซีย ที่สภาพอากาศและสภาพถนนอาจไม่เอื้ออำนวยอีกหนึ่งคุณสมบัติที่โดดเด่นของ Moskvich 3e คือความสามารถในการชาร์จไฟในขณะที่รถยนต์ไฟฟ้าหลายคันต้องใช้เวลานานในการชาร์จที่สถานีแต่ 3e ถูกสร้างขึ้น เพื่อประสิทธิภาพในการชาร์จไฟ รถยนต์รุ่นนี้รองรับการชาร์จเร็วหมายความว่าคุณสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ 80 ในเวลาเพียง 30 นาทีทำให้การเดินทางไกลสะดวกสบายยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในภูมิภาคที่มีสถานีชาร์จไม่มากนัก Moskvich เข้าใจดีว่าความกังวลเรื่องระยะทางเป็นปัญหาที่แท้จริงสำหรับผู้ขับขี่หลายคน นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาออกแบบ 3e โดยคำนึงถึงการชาร์จที่รวดเร็วและเข้าถึงได้ง่าย ทีนี้มาพูดถึงประสบการณ์การขับขี่กันบ้าง Moskvich เข้าใจเสมอว่ารถที่ดีไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์หรือจำนวนฟีเจอร์เพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับความรู้สึกในการขับขี่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าทรงพลัง 193 แรงม้าทำให้ 3e มีกำลังเหลือเฟือสำหรับการขึ้นทางลาดชันทางหลวงความเร็วสูง และการขับขี่ในเมือง มันเร่งความเร็วได้อย่างราบรื่น โดยไม่มีอาการกระตุกที่มักพบได้ในรถยนต์ไฟฟ้าราคาถูก BMW 3e ไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนรถยนต์ระดับเริ่มต้น แต่ให้ความรู้สึกเหมือนรถที่สร้างมาให้ทนทาน เป็นสิ่งที่คุณสามารถพึ่งพาได้ทุกวัน แต่ความสวยงามของ BMW 3e ไม่ได้อยู่ที่สมรรถนะเพียงอย่างเดียว มันอยู่ที่ความสมดุลของทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือรถยนต์ที่ให้สมรรถนะเยี่ยมระยะทางวิ่งที่ยาวนาน และความใช้งานได้จริง โดยไม่ทำให้สิ่งต่างๆซับซ้อนเกินไป และนั่นเองคือความล้ำสมัยที่แท้จริงการเกิดขึ้นของ Moskvich 3e ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในวงการรถยนต์ไฟฟ้า นี่เป็นการย้ำเตือนว่าอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องถูกกำหนดด้วยลูกเล่นหรือเทคโนโลยีที่เกินความจำเป็นอนาคตอาจเป็นเรื่องของรถยนต์ที่ใช้งานได้จริง รถยนต์ที่เน้นพื้นฐานราคาที่เหมาะสมความน่าเชื่อถือ และประสิทธิภาพคำถามคือยักษ์ใหญ่ด้านรถยนต์ไฟฟ้าอื่นๆ จะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้หรือไม่หรือพวกเขาจะยังคงไล่ตามเทคโนโลยีล่าสุดต่อไป โดยทิ้งความต้องการที่แท้จริงของผู้บริโภคทั่วไปไว้เบื้องหลัง และหากแนวทางที่เรียบง่ายน่าเชื่อถือ และราคาไม่แพงนี้ได้รับความนิยม เราอาจได้เห็นคลื่นของรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่เน้นฟังก์ชันเสริมที่พลิกโฉมตลาดทั้งหมดหรือไม่ สัตว์ร้ายจากรัสเซียที่ถูกประเมินค่าต่ำเกินไปสร้างมาเพื่อเส้นทางที่คนส่วนน้อยเลือกเดิน เมื่อพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าคนส่วนใหญ่จะนึกถึงดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวล้ำสมัยวิ่งอย่างราบรื่นไปตามถนนในเมือง เทสลาและผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าพรีเมียมรายอื่นๆ ได้ทำให้ภาพลักษณ์ของรถยนต์ไฟฟ้าเป็นที่นิยม ในฐานะอุปกรณ์ไฮเทคที่ทันสมัยสำหรับสภาพแวดล้อมในเมืองแต่ถ้าหากรถยนต์ไฟฟ้าสามารถทำได้มากกว่านั้นล่ะ ถ้าหากมันสามารถทนทานต่อสภาพที่เลวร้ายที่สุด เท่าที่มนุษย์เคยรู้จัก และใช้งานได้ดีในสถานที่ที่รถยนต์คันอื่นๆ ส่วนใหญ่แทบจะเอาตัวไม่รอดล่ะ ขอแนะนำ Moskvich 3e รถยนต์ไฟฟ้าที่สร้างขึ้นไม่ใช่เพื่อถนนเรียบลื่นของซิลิคอนแวลลีย์หรือทางหลวงเรียบๆของยุโรปแต่เพื่อถนนที่ขรุขระและไม่เอื้ออำนวยของรัสเซีย ในประเทศที่อุณหภูมิลดลงต่ำกว่าจุดเยือกแข็งเป็นประจำ และถนนอาจเป็นเพียงทางลูกรังหรือน้ำแข็งขรุขระ Moskvich 3e ได้รับการออกแบบมาให้รับมือกับทุกสภาพการในขณะที่ทั่วโลกกำลังให้ความสนใจกับรถยนต์ไฟฟ้าไฮเทคที่ออกแบบมาเพื่อการขับขี่ในเมืองอย่างราบรื่น Moskvich กลับพัฒนาอย่างเงียบๆรถยนต์ที่สามารถรับมือกับภูมิประเทศที่ทุรกันดารพายุและอุณหภูมิที่หนาวจัดได้อย่างไม่สะดุดลองคิดดูสิ ภูมิประเทศของรัสเซียเป็นหนึ่งในภูมิประเทศที่ท้าทายที่สุดสำหรับยานพาหนะ ถนนอาจเป็นน้ำแข็งและอันตราย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูหนาวที่ยาวนานและโหดร้ายอย่างไรก็ตามจักรยาน Moskvich 3e ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน โดยคำนึงถึงความท้าทายเหล่านี้ ไม่ได้สร้างมาเพื่อถนนเรียบและสะอาดในเมืองเท่านั้น รถคันนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อรับมือกับภูมิประเทศที่ขรุขระที่สุด เท่าที่จะจินตนาการได้ ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าคันอื่นๆ อาจล้มเหลวหรือใช้งานไม่ได้ในสภาพอากาศที่เลวร้ายนี่คือจุดแข็งที่แท้จริงของ Moskvich 3e นั่นคือความทนทานรถคันนี้มาพร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อทำให้มีแรงยึดเกาะที่เหนือกว่า ในสภาพถนนที่เป็นน้ำแข็งหรือโคลน สิ่งนี้สำคัญอย่างยิ่งในภูมิภาคอย่างไซบีเรียที่หิมะสามารถฝังเมืองทั้งเมืองไว้ได้ และถนนมักจะไม่ได้ลาดยางหรือได้รับการบำรุงรักษาไม่ดี ไม่ว่าคุณจะขับขี่บนทางผ่านภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะหรือถนนลูกรังในชนบทวิศวกรรมของ 3E รับประกันได้ว่าคุณจะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการสูญเสียการควบคุม หรือติดอยู่ในกองหิมะมันแข็งแกร่งเชื่อถือได้ และพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ ซึ่งแตกต่างจากรถยนต์ไฟฟ้าที่มีน้ำหนักเบาและเน้นการใช้งานในเมืองที่เราคุ้นเคยอย่างสิ้นเชิง แต่ทำไมความทนทานแบบนี้ถึงสำคัญนัก เพราะในขณะที่ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่ทั่วโลกมุ่งเน้นไปที่รถยนต์สำหรับใช้ในเมือง และการเดินทางระยะสั้นในเขตเมือง แต่ก็มีความต้องการรถยนต์ที่สามารถรับมือกับสภาพถนนที่มากกว่าแค่ถนนลาดยางอย่างดีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ มีพื้นที่กว้างใหญ่ในโลกที่สภาพถนนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ในพริบตาและผู้ขับขี่ต้องการรถยนต์ที่สามารถปรับตัวได้สำหรับสถานที่อย่างเช่นรัสเซียที่การขยายตัวของเมืองมีจำกัด และพื้นที่ชนบทกว้างใหญ่ทอดยาวไปทั่วประเทศ รถยนต์ไฟฟ้าจึงต้องให้มากกว่าแค่การขับขี่ที่ราบรื่น รถคันนี้ต้องพร้อมรับมือกับสภาพถนนที่สมบุกสมบันได้ทันทีระบบช่วงล่าง Moskvich 3e ไม่ได้แค่รับมือกับถนนขรุขระเท่านั้น แต่ยังทำได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย ระบบช่วงล่างแข็งแกร่งพอที่จะรับมือกับภูมิประเทศที่ยากลำบากที่สุด ได้รับประกันการขับขี่ที่ราบรื่น และมั่นคงแม้ว่าสภาพถนนจะไม่ดีก็ตาม ตัวถังได้รับการเสริมความแข็งแรงเพื่อทนต่อแรงกระแทกและการสั่นสะเทือน จากการขับขี่บนเส้นทางออฟโรดและระยะห่างจากพื้นสูงของรถหมายความว่าสามารถข้ามสิ่งกีดขวางเช่นหิน หรือรากไม้ได้อย่างสบาย แต่ความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพอที่จะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าคันนั้นยอดเยี่ยม มันเกี่ยวกับประสิทธิภาพด้วยและนั่นคือสิ่งที่ Moskvich 3e ทำได้อย่างยอดเยี่ยม นี่ไม่ใช่แค่รถยนต์ที่สร้างมาเพื่อทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากที่สุดเท่านั้นแต่ยังสร้างมาเพื่อสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 193 แรงม้าทำให้ 3e สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง 8 วินาที เทียบเท่ากับรถยนต์สมรรถนะสูงสไตล์ยุโรปที่ดีที่สุดบางรุ่น แต่สมรรถนะไม่ได้หมายถึงแค่การเร่งความเร็วเท่านั้น ยังรวมถึงการควบคุมรถบนท้องถนนอีกด้วย การควบคุมของ Moskvich 3e นั้นเฉียบคมตอบสนองได้ดี และมีเสถียรภาพอย่างเหลือเชื่อทำให้การขับขี่เป็นเรื่องสนุกไม่ว่าคุณจะขับบนทางหลวง หรือลุยเส้นทางที่ท้าทายกว่าก็ตามการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง และสมรรถนะนี้ทำให้ 3e โดดเด่นในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเป็นรถที่พร้อมสำหรับการผจญภัยไม่ว่าจะเป็นการขับฝ่าพายุหิมะ ในฤดูหนาว หรือการขับบนเส้นทางขรุขระที่ไม่ลาดยางในชนบท และไม่ใช่แค่เรื่องความสามารถของรถในการรับมือกับถนนที่ขรุขระเท่านั้น แต่ยังรวมถึงวิธีการที่มันทำเช่นนั้น โดยไม่ลดทอนความสะดวกสบาย หรือประสบการณ์การขับขี่ Moskvich 3e ทำให้การขับขี่บนเส้นทางที่สมบุกสมบันรู้สึกง่ายดาย มอบความสมดุลที่ลงตัวระหว่างความทนทาน และการใช้งานง่าย แต่สิ่งที่ทำให้ 3e โดดเด่นอย่างแท้จริงคือแนวคิดเบื้องหลังมัน Moskvich ไม่ได้แค่สร้างรถยนต์ไฟฟ้าแต่พวกเขาสร้างรถยนต์สำหรับผู้คนที่ต้องการมัน พวกเขาเข้าใจว่าอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้อยู่ที่การสร้างอุปกรณ์ไฮเทคมากขึ้น หรือการผลักดันขีดจำกัดของหน้าจอและเซ็นเซอร์เท่านั้น อนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าคือการสร้างรถยนต์ที่ผู้คนสามารถใช้งานได้จริงไม่ว่าพวกเขาจะอาศัยอยู่ที่ไหน หรือต้องขับขี่บนถนนแบบใดก็ตาม รถยนต์ไฟฟ้า 3e เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของแนวคิดนี้ มันถูกออกแบบมาไม่เพียงเพื่อแข่งขันกับรถยนต์ไฟฟ้าหรูหราเท่านั้น แต่ยังเพื่อตอบสนองความต้องการที่มักถูกมองข้าม โดยผู้เล่นรายใหญ่ เช่นเทสลาและบิต นั่นคือความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าที่สามารถรับมือกับความท้าทายในโลกแห่งความเป็นจริงได้ ไม่ใช่ว่าผู้ขับขี่ทุกคนจะอาศัยอยู่ในเมืองที่มีถนนเรียบและโครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อถือได้ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถเข้าถึงสถานีชาร์จเร็วได้ทุกหนทุกแห่ง แต่ทุกคนสมควรได้รับรถยนต์ไฟฟ้าที่เชื่อถือได้ราคาไม่แพงและสามารถพาพวกเขาไปยังที่ที่ต้องการได้ไม่ว่าสภาพการจะเป็นอย่างไรก็ตาม มันเป็นแนวคิดที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งและ Moskvich ก็ได้นำแนวคิดนี้มาประยุกต์ใช้ได้อย่างไร้ที่ติในรถรุ่น 3e คันนี้รถคันนี้ถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อกาลเวลา มันถูกสร้างมาเพื่อรับมือกับถนนที่ขรุขระที่สุด สภาพอากาศที่เลวร้ายที่สุด และสภาพแวดล้อมที่ท้าทายที่สุด แต่ก็ยังถูกสร้างมาให้เข้าถึงได้สำหรับผู้คนที่ต้องการมันมากที่สุด ผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชนบท ในสถานที่ที่รถยนต์ไฟฟ้าแบบดั้งเดิมอาจไม่สามารถตอบสนองความต้องการได้ โลกจะหันมาสนใจหรือไม่ แนวทางการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่ทนทาน และใช้งานได้จริงของ Moskvich จะสามารถเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของอุตสาหกรรมได้หรือไม่ หรือพวกเขาจะยังคงมุ่งเน้นไปที่รถยนต์ไฟฟ้าหรูหราสำหรับใช้ในเมืองที่ตอบสนองตลาดเฉพาะกลุ่มที่เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีต่อไป เมื่อความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้งานได้จริงมากขึ้น Moskvich 3e จะเป็นต้นแบบที่กำหนดมาตรฐานสำหรับการสร้างรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตหรือไม่ อย่าให้ราคาหลอกคุณรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ มีประสิทธิภาพเกินราคาในโลกของรถยนต์ไฟฟ้าราคาที่เหมาะสมมักถูกมองข้ามไป จนกระทั่ง Moskvich ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เคยเป็นมาในขณะที่ Tesla และ BYD ครองตลาดด้วยคุณสมบัติไฮเทคและราคาสูงลิบลิ่ว Moskvich กำลังเปลี่ยนเกม ด้วย 3e รถ SUV ไฟฟ้าที่มีราคาต่ำกว่าคู่แข่งอย่างเห็นได้ชัด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันไม่ได้ลดทอนประสิทธิภาพ หรือคุณภาพลงเลยด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 20,000 ดอลลาร์สหรัฐ 3e สามารถวิ่งได้ไกลถึง 400-500 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ซึ่งเทียบเท่ากับรถยนต์ไฟฟ้าคุณภาพสูงที่มีราคาสูงกว่าถึง 2 เท่า และในขณะที่รถยนต์ไฟฟ้าหลายรุ่นประสบปัญหาเรื่องระยะทางวิ่งที่จำกัดความสามารถในการชาร์จเร็วของ Moskvich ช่วยให้ชาร์จแบตเตอรี่ได้ถึง 80 ในเวลาเพียง 30 นาทีนี่คือความสะดวกสบายที่คุณคาดหวังได้จากรถยนต์หรู ไม่ใช่รถยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อราคาประหยัดแต่ความงดงามที่แท้จริงของ 3e อยู่ที่ความเรียบง่ายของมัน ในขณะที่แบรนด์อื่นๆ มุ่งเน้นไปที่การเพิ่มฟีเจอร์ไฮเทคมากมาย ซึ่งทำให้ต้นทุนสูงขึ้น แต่ Moskvich กลับสร้างรถยนต์ที่เน้นประโยชน์ใช้สอยเป็นหลัก ระยะทางการวิ่งที่ยาวนาน ประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม และการออกแบบที่ใช้งานง่าย ไม่ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกสับสนด้วยสิ่งที่ไม่จำเป็น เครื่องยนต์ 193 แรงม้า เร่งความเร็วได้อย่างราบรื่น และระบบขับเคลื่อน4ล้อช่วยให้ทรงตัวได้ดีแม้ ในภูมิประเทศที่ขรุขระ ในตลาดที่เต็มไปด้วยรถยนต์ไฟฟ้าราคาแพง และเทคโนโลยีล้ำสมัย Moskvich 3e พิสูจน์ให้เห็นว่าคุณสามารถมีทุกอย่างได้ราคาไม่แพง เชื่อถือได้และพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ผู้ผลิตรถยนต์รายอื่น จะทำตามหรือไม่หรือจะยังคงเพิ่มราคาสำหรับคุณสมบัติที่ไม่จำเป็นต่อไป นี่คือสัญญาณเตือนสำหรับตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ดังนั้นการมาถึงของ Moskvich 3e หมายความว่าอย่างไรสำหรับอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้า สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือนี่คือสัญญาณเตือนสำหรับอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด ที่ผ่านมารถยนต์ไฟฟ้าถูกมองว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยสำหรับคนร่ำรวยเท่านั้น ด้วยราคาที่สูงเกินเอื้อมสำหรับผู้บริโภคส่วนใหญ่ แต่ด้วยการตัดสินใจที่กล้าหาญของ Moskvich เรื่องราวนี้กำลังเปลี่ยนไป โดยมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ผู้บริโภคต้องการจริง ๆ นั่นคือรถยนต์ที่เชื่อถือได้ราคาไม่แพง และทนทาน Moskvich กำลังสร้างมาตรฐานใหม่ ให้กับรถยนต์ไฟฟ้า Moskvich 3e มีระยะทางการวิ่งที่ยอดเยี่ยมความทนทาน ที่น่าประทับใจ และราคาที่เข้าถึงได้สำหรับผู้ขับขี่ทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดเกิดใหม่ ที่รถยนต์ไฟฟ้าไฮเทคราคาสูงนั้น ไม่เหมาะสม Moskvich 3e อาจไม่มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเหมือนเทสลาหรือความหรูหราเหมือนบิตแต่มีบางสิ่งที่รถเหล่านั้น ไม่มีนั่นคือมันถูกสร้างมาเพื่อโลกแห่งความเป็นจริง โลกที่ผู้คนอยากขับรถยนต์ไฟฟ้า โดยไม่ต้องเสียเงินมากมาย และนั่นอาจเป็นสิ่งที่ทำให้ 3e กลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้ตอนนี้คำถามยังคงอยู่ ผู้เล่นรายใหญ่ในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ และปรับกลยุทธ์ของตนหรือไม่ หรือพวกเขาจะยังคงเดินไปในเส้นทางเดิม ด้วยรถยนต์ราคาแพงที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ซึ่งตอบสนองเฉพาะกลุ่มคนชั้นสูงเท่านั้น Moskvich ได้ท้าทายอย่างเงียบๆและอนาคตของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอาจขึ้นอยู่กับการตอบสนองของอุตสาหกรรม อนาคตของรถยนต์ไฟฟ้ามาถึงแล้วคุณพร้อมหรือยัง Moskvich 3e ไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดาธรรมดาอีกคันหนึ่ง นี่คือคำประกาศที่บอกว่าอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องมีราคาแพงหรือเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ไม่จำเป็น มันสามารถใช้งานได้จริงราคาไม่แพงและทนทานได้ ขณะที่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเริ่มพัฒนาขึ้น Moskvich ได้แสดงให้เห็นว่าขั้นตอนต่อไปไม่ใช่การไล่ตามคุณสมบัติที่ล้ำสมัยที่สุด หรือราคาสูงที่สุด แต่เป็นการส่งมอบรถยนต์ที่มีความน่าเชื่อถือประสิทธิภาพสูง และใช้งานได้สำหรับทุกคนแต่คำถามสำคัญยังคงอยู่ บริษัทยักษ์ใหญ่ที่ครองตลาดอยู่แล้วอย่างเทสลาและบิจะตระหนักถึงความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าคุณภาพสูงที่เน้นความเรียบง่ายหรือไม่ หรือพวกเขาจะยังคงมุ่งเน้นไปที่ตลาดรถยนต์หรูต่อไป Moskvich ได้วางหลักฐานสำหรับการเปลี่ยนแปลงแล้ว และทั่วโลกกำลังจับตาดูว่าบริษัทอื่นๆ จะทำตามหรือไม่ด้วย 3e นั้น Moskvich ได้พิสูจน์แล้วว่า ราคาที่จับต้องได้ไม่จำเป็นต้องหมายถึงการประนีประนอม การปฏิวัติที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นขึ้น และเป็นการปฏิวัติที่อาจเปลี่ยนแปลงมุมมองของโลกที่มีต่อรถยนต์ไฟฟ้าไปอย่างสิ้นเชิง คุณพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงหรือยัง Moskvich 3e พิสูจน์ให้เห็นว่าอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้อยู่ที่ความหรูหราหรือเทคโนโลยีที่หวือหวา แต่เป็นเรื่องของราคาที่จับต้องได้ความน่าเชื่อถือ และประสิทธิภาพในการใช้งานจริงในขณะที่อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้ากำลังเปลี่ยนแปลง Moskvich ก็เป็นผู้นำทาง ผู้เล่นรายใหญ่จะตามทันหรือไม่หรือจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แสดงความคิดเห็นของคุณได้ในช่องแสดงความคิดเห็นและอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้า